เสร็จแล้วจ้ากระเป๋าสานเส้นพลาสติกจ้าเพื่อนๆ อันนี้เป็นลายตะขอนะคะ สีเขียวเหนียวซับจ้า ใบใหญ่เลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะมีที่ปิดตรงนี้นะคะ ของนี่ไม่หล่นแน่นอนค่ะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ใส่เอกสารใส่อะไรได้มากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ไปช้อปปิ้งนะคะ จุของได้เยอะมากเลยจ้า นี้สีเขียว เขียวเข้มนะคะ เขียวใบตองเนาะ สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ก็จะมีอีกสีหนึ่งนะคะ สีเขียวขี้ม้าจ้า น้ำตาลนะคะ เพื่อนๆ เป็นลายตะขอเหมือนกันนะคะ ใบใหญ่นะคะ เพื่อนๆ ไซส์เดียวกันเลยจ้า มีที่ปิดให้เรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ของไม่หล่นแน่นอนจ้า เป็นงาน handmade หมดเลยนะคะเพื่อนๆ ใช้ฝีมือหมดเลยจ้า แข็งแรงทนทานนะคะ ใช้งานได้นานนะคะ เพราะว่าเรา ใช้หมุด2ตัวยึดนะคะเพื่อนๆ ใครสนใจยังไง ทัก inbox เข้ามาสอบถามได้จ้า สองสีเลยค่ะ เขียวขี้ม้ากับน้ำตาล อันนี้เขียว เข้มนะคะ เขียวใบตองกับขาวค่ะเพื่อนๆ ตะขอสีเขียวเหนียวซับรวยๆปังๆจ้า ปีนี้นะคะ